รัฐบาลนะครับโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินและก็ ทางครม.แล้วก็ได้ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดโครงการพาหมอไปพบประชาชนนะครับโดยกำหนดเป้าหมายไว้ เจ็ดสิบสอง แห่งนะครับใน เจ็ดสิบสอง จังหวัด และในการโครงการนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและก็เป็นการ ที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของโรคเฉพาะทาง เราจะเห็นได้ว่าในการจัดกิจกรรมเนี่ยพี่น้องประชาชนหลายท่านเนี่ยนะครับด้วยความลำบากของความเป็นอยู่ของรายได้อะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะไปตรวจร่างกายหรือไปคัดกรองในเรื่องโรคเฉพาะทางและในการที่เราได้นำเอาหมอมาหาประชาชนยกตัวอย่างเช่นอย่างในวันนี้นะครับ ก็เป็นโครงการที่ระดมแพทย์ในส่วนของพื้นที่เครือข่ายร่วมกัน แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสมาตรวจคัดกรอง ในโครงการนี้เนี่ยได้ดำเนินการไปทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด พื้นที่ สี่สิบเอ็ด จังหวัด แล้วก็มีผู้มาใช้บริการนะครับยังไม่รวมวันนี้นะครับ ไปทั้งสิ้นนี่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสาม ราย ซึ่งคาดว่าวันนี้เนี่ยได้มีการเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเนี่ยวันนี้ สิบสอง จังหวัดนะฮะ สิบสอง แห่ง โดยโครงการจะดำเนินการในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ วันนี้ผมเองพร้อมด้วยท่านผู้ตรวจนะครับแล้วก็ทางตัวแทนจากผู้บริหารกระทรวงแล้วก็ท่านรองผู้ว่าในฐานะตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เราก็ได้ออกมาก็ได้เห็นภาพของความร่วมมือ ของทาง หน่วยงานสาธารณสุขในระดับภูมิภาคนะครับโดยการนำของท่านสสจ แล้วก็ทางสาธารณสุขในส่วนของโรงพยาบาลพิมายและโรงพยาบาลเครือข่ายเนี่ยได้มาร่วมกันรวมไปถึงพี่น้องแม่บ้านอสมรวมไปถึงผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ต้องขอขอบคุณนะ ที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆแล้วก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์ในการที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนครับผม ก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องยอมรับความจริงว่า ในเรื่องแพทย์เฉพาะทางเนี่ยในหลายโรงพยาบาลเนี่ยเรามีจำนวนน้อยมากงั้นคนป่วยเวลาไปโรงพยาบาลที่จะมีการรักษาเนี่ยมันต้องรอรอคิวเป็นเวลานานหรือบางครั้งเนี่ยในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆและในการที่เราได้จัดทำโครงการเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ แพทย์เฉพาะทางที่มีความรู้มีความสามารถเนี่ยได้มาระดมร่วมกันครับยกตัวอย่างอย่างผมได้คุยกับท่านผู้ตรวจเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านได้มีการไปส่องกล้องนะครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตรวจไปประมาณ เก้าสิบ กว่าราย เราตรวจพบนะครับ ที่ต้องสงสัยนี่ประมาณ ยี่สิบ กว่าราย นี่ก็คือสิ่งหนึ่งถ้าเราได้ตรวจพบก่อนก็เหมือนกับคนไปตรวจร่างกายครับ เราก็มีการป้องกันมีการรักษาเขาก็ไม่ต้องสูญเสีย และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน เป็นวัตถุประสงค์ที่ที่พอโครงการนี้ออกไปในทุกพื้นที่ก็ได้รับการตอบรับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน เป็นโครงการที่ต้องขอบคุณจริงๆครับ กับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง แล้วก็ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขเราในส่วนของภูมิภาคด้วย ที่ร่วมมือกันทุกเครือข่าย วันหยุดไม่ได้หยุดคุณหมอทุกท่านมาร่วมกัน พยาบาลแพทย์ต่างๆนะครับ
จากที่ดำเนินการมานะครับตั้งแต่ปีใหม่นะฮะเพราะว่าโดยส่วนหนึ่งเนี่ย ต้นเรื่องจริงๆเนี่ยจะเป็นโครงการของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชนคนไทยที่ทางรัฐบาลได้ให้แต่ละกระทรวงนี่ได้เสนอนะครับว่า แต่ละกระทรวงจะให้ของขวัญปีใหม่คนไทยอย่างไรนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เสนอในเรื่องของโครงการพาหมอไปหาประชาชน แล้วก็เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีสำคัญนะครับก็คือเป็นปีที่ครบรอบเฉลิมพระเกียรติ ที่ในหลวงเรานะครับมีพระชนมพรรษาครบหกรอบนะครับ เจ็ดสิบสองพรรษาในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะก็จากที่ดำเนินการมานะท่านที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงสาธารณสุขนะฮะได้นำเรียนว่าเราดำเนินการมาสี่สิบเจ็ดจังหวัด พี่น้องประชาชนนี่มารับบริการ สี่แสนนะฮะซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้ดำเนินการโครงการนี้นะครับพี่น้องประชาชน สี่แสน คนเนี่ย ยังต้องรอนะครับรอที่จะเข้ารับการรักษาซึ่งการให้บริการรักษาเราก็เป็นการรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางโดยเฉพาะในเรื่องของการคัดกรองมะเร็งนะฮะซึ่งในนโยบายหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขก็คือในเรื่องของมะเร็งครบวงจรคือเราจะมีการคัดกรองเพื่อที่จะให้เจอถ้าหากว่าใครที่เป็นเนี่ยนะฮะระยะแรกๆนี่สามารถที่จะรักษาหายขาดได้นะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือการให้เคมีรักษาหรือว่ารังสีรักษาซึ่งการให้บริการเหล่านี้กระทรวงสาธารณสุขเราได้เตรียมความพร้อมทั้งการคัดกรอง การรักษาการส่งต่อนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขเราพยายามที่จะยกระดับบริการเพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนครับ